ต้นนี้นะครับ ตอนปลูกเราก็ตัดเข่งออกไปแค่นี้นะครับ ท่านลองดูอันนี้ก็คือเข่ง เราก็ตัดออกไปครึ่งหนึ่งก็เหลือครึ่งหนึ่งเราก็กบไป บางท่านถามว่าแล้วรากมันจะไม่ออกตรงนี้เหรอโดยปกติเราจะไม่กบมาชนนี่ เราก็จะกบแค่ชนกับตรงที่รอยเราตัดนะครับ ส่วนตอนนี้ถ้าเราจะเอาตัวนี้ออกเราก็ใช้กรรไกรหนีบหนีบเป็นชิ้นๆเราก็ดึงออกมาชิ้นเล็กๆ ตรงไหนมันติดรากนะครับ เราก็ไปเล็มตาของเนี้ยคือไม่ให้รากขาด แต่ถ้าท่านกลัวรากขาดนะครับ ท่านก็วันหน้าท่านเอาถุงพลาสติกนะครับ สอดไว้ก่อนที่จะกบดินตรงนี้เรากบเนี่ยเพื่อรักษาความชื้นครับผมครับ เวลาปลูกเสร็จแล้วเราต้องเหยียบตรงนี้ให้แน่นนี่ให้แน่นให้รอบตรงหลุมที่เราขุดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แน่นน้ำมันก็จะซึมลงเยอะเกินไป แต่ถ้ามันแน่นท่านไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะไม่ลง เพราะว่าส่วนหนึ่งเราลดตรงนี้มันได้กินอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ชื้น เดี๋ยวมันก็ได้กิน พอเวลาตรงนี้ต้นติดดีแล้ว บริเวณแถวเนี้ยได้น้ำน้อยเราก็ไม่สนใจแล้ว เพราะว่าเราต้องการล่อให้รากออกมาข้างนอก พอตรงนี้มันแห้งรากมันก็ต้องวิ่งออกข้างนอกครับ แค่นี้เองปลูกง่ายๆครับ แบบชาวบ้าน
พี่นัทเอาเข่งออกได้ตอนไหนคะ
เข่งที่ตัวนี้นะครับ หลังจากปลูกแล้วนะครับ แตกใบอ่อนสามใบสี่ใบ เอ้ยสามครั้งสี่ครั้ง เราก็เอาออกโดยประมาณก็หนึ่งปีครับ นี่คือตัวอย่างของเขา สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ อันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ทุเรียนที่ปลูกได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ ท่านลองย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับ ว่าต้นนี้ตอนปลูกนะครับ ใช้มอสโคเล็กขุดปลูกนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นดินเหนียวดินแฉะนะครับ สังเกตดู ดินเหนียวดินแฉะดินก้นบ่อ เราก็ได้ทำการผสมดินนะครับ ด้วยแกลบด้วยอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ แล้วเราก็ปลูกมา ซึ่งดินตรงนี้จะเหนียวมาก เราจำเป็นจะต้องทำให้เป็นโคก slope แบบนี้ เพื่อที่จะต้องการลดน้ำให้เยอะ ให้เยอะเพื่ออะไร เพราะว่าทุเรียนที่ปลูกสูงเนี่ยถ้าเราลดน้ำน้อย รากของเขาโอกาสที่จะแห้งมีสูงนะครับ เราก็เลยต้องทำการไว้หญ้าคลุมดินหรือใส่อินทรีย์วัตถุต่างๆ เพื่อรักษาความชื้น รักษาปุ๋ย รักษาจุลินทรีย์ต่างๆ ให้มันมีชีวิตอยู่ได้ เพราะถ้ามันร้อนๆเนี่ยร้อนๆแห้งๆนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆ จะไม่อยู่ตายหมด เราใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือเชื้อราชนิดอื่นๆนะครับ มันก็จะไม่ทนนะครับ มันก็จะไม่เป็นประโยชน์กับต้นทุเรียนเรา ต้นนี้ปลูกมาแล้วโดยประมาณก็คือหนึ่งปี เลือกปลูกทุเรียนสามรากที่จะมาทำให้ดูนะครับ ก็ ต้นละประมาณพันห้าณวันนั้นนะครับ ผ่านมาปีเดียวนะครับลำต้นกำไม่มิดแล้วครับหนึ่งปี มันจะแข็งแรงมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแลให้ดี ซึ่งต้นนี้ของผมก็ถามว่าดูแลดีไหมท่านก็ดูสภาพ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูแลเต็มที่รกหน่อยอะไรหน่อย แต่ว่าด้วยความที่เราเตรียมดินมาดี มันก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็น้ำเราไม่เคยให้ขาด ใช้สปริงเกอร์สองหัวนะครับ อาจจะตั้งไม่ตรงหน่อย แต่ว่าว่ามันเปิดมันก็เลยทั่ว เส้นผ่าศูนย์กลางของวงเนี่ยสามเมตรครับ หรือสามเมตรกว่า ความสูงอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับ จากพื้นยืนข้างล่าง แล้วก็ปลูกลอยขึ้นมาประมาณ หกเจ็ด เซน ไม่ได้ปลูกลอยมากครับ ถามว่าการที่เหลือตรงนี้ไว้เพื่ออะไร ไว้เพื่อเวลาข้างล่างมันหนึบเป็นแน่นนะครับ รากหายใจ ไม่สะดวกเรียกแบบชาวบ้านนะครับ หรือกระบวนการถ่ายเทออกซิเจนอากาศลงไม่ดีเรา ตรงนี้มันยังทำงานอยู่ รดน้ำตรงนี้ด้วยรดน้ำข้างนอกด้วยรดทั้งสองที่เลยถ้าใครจะเรียนวิธีผมบางคนบอกรดแต่ตรงนี้ไม่อยากรดข้างในกลัวแฉะตายไม่ได้นะครับเพราะตอนแรกรากเขาอยู่แค่ข้างในจำเป็นต้องรดเวลาใส่ปุ๋ยใส่ตรงนี้แต่น้อยครับช้อนสองช้อนใส่ได้แต่อย่าให้โดนต้น พอโตแล้วไม่ต้องใส่แล้วข้างในใส่ข้างนอกนี่เลยครับรอบทรงพุ่มใส่ตรงนี้ต้นขนาดนี้ใส่สามกำมือนะไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์เคมีหรือเคมีสูตรที่ไม่เค็มจัดที่เป็นซัลเฟตเช่นยี่สิบ สิบ สิบแต่ถ้าเป็นสูตรเสมอนะครับต้นนี้ใส่ได้แค่กำครึ่งถึงสองกำไม่เกินนะครับผม
พี่ณัฐคะปลูกแบบนี้เหมาะกับดินแบบไหนคะ
ครับ อันดับแรกเลยปลูกได้ทุกดินนะครับแต่ว่าเหมาะสำหรับดินที่ขึ้นยากนะครับเช่นดินเหนียวดินทราย ก้นหลุมเนี่ยน้ำมันจะขังมันจะแน่นนะครับเราต้องปลูกเพื่อหนีน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาดินมารับตรงนี้เพื่อให้รากมันอยู่บริเวณข้างบนเพราะเวลาน้ำแฉะน้ำขังด้านล่างที่ดินไม่ระบายน้ำมันจะทำให้รากเน่าต้นมันจะตายก่อนแต่ถ้าเป็นดินลูกรังดินร่วนไม่จำเป็นต้องปล่อยรอยเยอะขนาดนี้คือฝังลงไปให้ลึกประมาณนี้ได้เลย ครับให้รอยแค่ประมาณนิดเดียวแล้วก็ ใช้หญ้าฟาง แห้งๆหรือตัดสดมาก็ได้กบบางๆแต่ไม่ต้องชิดต้นกบบางๆบางออกมา สามสี่ เดือนมันละลายย่อยสลายหมดเราก็ใส่ใหม่บางๆบางๆไปแบบนี้เรื่อยๆครับก็จะทำให้ดินมีคุณภาพที่ดีขึ้น ใส่ปุ๋ยใส่จุลินทรีย์ ก็ประหยัด ต้นไม้งอกงามดีถ้าปล่อยแห้งๆล้นๆนะครับเดี๋ยวดินก็เสียดินก็แข็งใส่ปุ๋ยไป สิบใส่ปุ๋ยไปหนึ่ง หนึ่งโลก็ปุ๋ยก็จะถูกชะล้างไปโดยน้ำโดยฝนโดยแดดโดยอากาศก็จะหายไปก็จะเหลือปุ๋ยให้ทุเรียนใช้ได้น้อยใครสนใจวิธีการปลูกต่างๆนะครับหรือว่าต้นพันธุ์นะครับก็โทรมาสอบถามเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก อีกเบอร์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ